ได้ใช้มาระยะหนึ่งเนี่ยสองสามปีแล้วเนี่ยประทับใจเนี่ย ระหว่างใช้เนี่ยพี่เลียมได้ไปบอกใครไหมไปชวนใครใช้ไหม
ก็บอกน้องตัวเองก่อน
บอกน้องที่เองก่อน
ใช่
แล้วเขาใช้เลยไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมด้วย
บอกว่ามึงต้องใช้ น้องไม่ฉีด
เออ
เอาถังตะพายหลังไปช่วยน้องฉีดสองคน
เหรอเขาเขาดูเราฉีดหรือว่าเขาช่วยเราฉีดด้วย
เราไปช่วยเขา
เราไปช่วยคือบังคับใช้แหละ
บังคับให้เขาใช้
ไม่ฉีดเดี๋ยวฉันจะไปฉีดช่วยแก
ใช่
เขาก็เลยยอมที่จะลองใช้ดู
ยอม
ยอมที่จะลองใช้เหมือนเราอ่ะเดี๋ยวเรียกน้องเข้ามาซิว่าคนนั้นน่ะคือใครอยู่บ้านใกล้ๆกันนี้นะวะเรียกมาเรียกมาเอามามามาเชิญเชิญเชิญมาออก
ใช่ค่ะเป็นนะคะ
อ่าให้เขารู้หน่อยว่า รายการ โฟร์ ที ของเรานะครับว่าคนที่ไม่กล้าใช้ไม่ลองใช้เนี่ยได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้เขาน้องเขาแนะนำตัวเองดีกว่าแนะนำตัวให้ผู้ชมทราบเลยครับว่าชื่ออะไรอ่ามองผู้ชมเนี่ยนะครับ
ชื่อวันดีนางวันดียิ้มสาระค่ะ
อ๋อนามสกุลเดียวกันเลยนะครับชาวชุมแสงของเรานี่เองนะครับคุณวันดียิ้มสาระตอนพี่เลียมไปบอกให้ใช้เนี่ย ตอนแรกเลยรู้สึกไง
ตอนแรกเลยก็ไม่เชื่อพอพี่เดียไปช่วยก็ ช่วยฉีดก็เลยเชื่อ
อ๋อ ถ้าพี่เลียมไม่ช่วยก็จะไม่เชื่อเหมือนเดิม
ใช่จ้ะ
อ๋อก็คือซื้อใจกันเลยว่าถ้าของเธอดีจริงเธอต้องมาช่วยฉันฉีดถึงจะเป็นพี่ฉันก็เถอะ
ค่ะ
<coughs> ก็เลยเอาไปลองฉีด
จ้ะ
ฉีดไปกี่ครั้งถึงได้รู้สึกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลง
ฉีดไปครั้งหนึ่งมันก็เห็นการเปลี่ยนแปลงมันก็เขียวเลย เว้นได้สองวันสามวันเขียวเลย
ครั้งแรกที่ฉีดเนี่ยตอนข้าวอายุกี่วัน
จ้ะ ข้าวประมาณสักยี่สิบกว่าวัน
ก็คือหลังหว่านแล้วยี่สิบวันเนี่ยไอ้ช่วงนี้เพี้ยไฟมาแน่เราสมัยก่อนเราต้องอัดยาอัดอะไรกันเพียบเลยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
พี่เลียมบอกเอ้ยครั้งแรกฉีดเลยข้าวสามอาทิตย์ยี่สิบกว่าวันขึ้นไปก็ลองฉีดหลังจากฉีดแล้วกี่วันถึงได้เห็นนะ
สองสามวันเห็นผลเลยจ้ะเขียวเลย
สามวัน เดี๋ยวถ้าเธอหว่านปุ๋ยเนี่ยกี่วันเธอถึงจะรู้ว่ามันเขียว
ประมาณห้าวันถ้าหว่านปุ๋ยอะ
ไม่ว่าเราจะหว่านยูลงยูเรียหว่านปุ๋ยรองพื้นแต่งหน้าเนี่ยอย่างน้อยๆห้าวันลงไปมันจะเริ่มเอ๊ะเริ่มอะให้เราสังเกตเห็นว่าการเปลี่ยนแปลง
จ้ะ
ห้าวันแต่การใช้ โฟร์ ที เนี่ยสามวันเอง
สามวัน
รู้เรื่องเลย
จ้ะ
มันจะไวอะไรขนาดนั้น
เขามันใช้ดีอะ
ไม่เห็นไม่รู้ไม่เจอไม่เชื่อนะ
นี่เชื่อเลยค่ะ
หลังจากสามวันปุ๊บคราวนี้เป็นยังไง
จ้ะ เขียว
เขียวเลย
จ้ะ
ฉีดครั้งแรกคือข้าวสามสัปดาห์ อ่าครั้งที่สองข้าวอายุเท่าไหร่
ครั้งที่สองนี่ข้าวประมาณสี่สิบกว่าวัน
สี่สิบกว่าวันก็ห่างกันประมาณอีกสองสามสัปดาห์
มันเว จ้ะ
สี่สิบกว่าวันก็ช่วงตั้งต้นเลย
ตั้งเริ่มตั้งท้องเริ่มตั้งต้นตั้งท้อง
ยังไม่ตั้งท้องดิสี่สิบวันนี้ตั้งท้องเนี่ยแหม่ม
ข้าวข้าวหกหนึ่ง
เอาเข้าห้องหนึ่งอ่ะตั้งท้องไว้หน่อยก็สี่สิบกว่าวันก็ลงฉีดครั้งที่สอง
จ้ะ
โฟร์ ที เหมือนกัน
โฟทีเหมือนกัน
ฉีดครั้งที่สองนี่กี่วันเห็นการเปลี่ยนแปลง
ก็ประมาณ สามสี่ วันเหมือนกันอีกเนี่ย
เหรอ
จ้ะ
มันจะไวอะไรขนาดนั้นฮะปุ๋ยอะไรเราก็ยังใช้ตามปกติ
ปุ๋ยก็มันก็ใช้น้อยลง
ลดลง
จ้ะ
อ่ะหลังจากนั้นไปผ่านวันที่สี่สิบห้าวันเนี่ย ฉีดอีกไหม
ไปแล้วก็ไป ฉีดอีกทีข้าวออกรวงโปรยรวงครั้งสุดท้าย
ก็คือตั้งท้องเราก็ผ่านไปเลย
ออกรวงนี่จ้ะ
รอสลัดเกสรรอเริ่มออกรวงก่อน
นี่ไป จ้ะ
ฉีดอีกทีนึง
จ้ะ
ประทับใจอะไรบ้างกับการใช้โฟที
ประทับ ประทับใจคือต้นแข็ง
หนึ่งต้นแข็ง
จ้ะ แล้วก็ไม่ค่อยล้มแล้วก็
ต้นไม่ล้ม แล้วก็
แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้พวกหนอนเพี้ยนี่ไม่ค่อยมารบกวน แล้วก็เม็ดใสโอ้โหเม็ดเต่งดีจังเม็ดเต่ง
เอาเม็ดใสเม็ดเต่งนี่เกษตร
น้ำหนักดี
ชาวบ้านชอบเหรอ
จ้ะ
แล้วโรงสีเขาชอบไหม
ชอบจ้ะ
แล้วถ้าเม็ดไม่ใสเม็ดไม่เต่งอะเราชอบไหม
ไม่ชอบจ้ะ
แต่การใช้ โฟร์ ที เนี่ยได้แน่ๆเม็ดใสเม็ดเต่ง
จ้ะน้ำหนักดีด้วย
ไอ้โรคไอ้โรคอ๋อน้ำหนักดีด้วย
จ้ะ
และไอ้โรคเม็ดด่างเจอไหมไอ้โรคที่ชาวบ้านเขากลัว
ไม่ค่อยเจอจ้ะไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอเลย
จ้ะ
คนที่ทำนาข้าวส่วนใหญ่เวลาน้ำคงน้ำค้างเยอะฝนเยอะอากาศเย็นๆเนี่ยใกล้ๆจะเก็บขายเนี่ยสิ่งที่เขากลัวคือโรคเม็ดด่าง
จ้ะ
ใช้ โฟร์ ที โรคนี้ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยค่ะ
เอาถ้าไม่เห็นเนี่ยหาไม่ยาก แปลงนั้นกี่ไร่
แปลงนั้นสิบสองไร่
ในอดีตเคยได้กี่เกวียน
ได้แค่สิบสองเกวียน
สิบสองไร่สิบสองเกวียนก็เก่งแล้วก็พอแล้วอ่ะก็โอเคแล้วอ่ะแล้วหลังจากใช้
จ้ะ
โฟร์ ที อ่ะ
เพราะเฉพาะทีได้ได้สิบห้าเกวียนกว่า
พระเจ้าจอร์จ ไม่หลอกกันนะ
ไม่หรอก
สิบห้าไร่ได้เท่าไหร่
สิบสอง
สิบสองไร่
เออสิบสองไร่ได้เท่าไหร่ตัวเลขงงเลย
ได้สิบห้าเกวียนยี่สิบกว่าถัง
สิบสองไร่ได้สิบห้าเกวียนยี่สิบกว่าถัง
จ้ะ
กำไรเพิ่มมาสามเกวียนสิบสองไร่เนี่ยผมว่าใช้ใช้กี่ซอง หนึ่งฤดูกาลเลย
หนูที่ หนึ่งฤดูกาลนี่ใช้แค่ซองหนึ่งหนหนึ่งใช้แค่สองถัง ฉีดแค่สองถัง
สิบสองไร่ครับ
ก็สามซอง
ใช้ ซองเดียว
ต่อหนึ่งครั้ง
ต่อหนึ่งครั้ง
เหมือนสามซอง
ข้าวสิบสองไร่ใช้แค่สามซองซองละหกร้อยบาทถ้าผมคิดตัวเลขกลมๆก็คือ ประมาณพันแปดนะสามหกสิบแปดข้าวช่วงนั้นที่ขายเกวียนละเท่าไหร่
ตอนนั้นได้ขายได้
เกวียนละเท่าไหร่
เก้าพันสอง
เกวียนละ เก้าพันสองร้อย ครับ เกวียนละ เก้าพันสองร้อย ครับลงทุนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยการใช้ โฟร์ ที ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทแต่คุณได้ข้าวเพิ่มขึ้นสามเกวียนเกวียนละ เก้าพันสองร้อย ผมตีตัวเลขกลมๆนะครับว่าหนึ่งเกวียน เก้าพัน เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สองหมื่นเจ็ด คุณได้กำไรเพิ่มขึ้น สองหมื่นเจ็ดพัน แต่คุณใช้ต้นทุนตัวนี้เพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง มีความประทับใจอะไรกับการใช้ โฟร์ ที ครับ ขอความประทับใจนิดนึง ใช้แล้วมันเราโอ้โหใช้แล้วมันดีใช้แล้วมัน
ใช้แล้วมันดีจริงๆค่ะ
จริงนะไม่หลอกผู้ชมทางบ้านนะ
จริงไม่หลอก ไม่หลอกเลยค่ะ
ไม่หลอกเลยนะ
จ้ะ
แล้วเก็บเป็นความลับต่อไหม
ก็บอกเขาไปบอกก็คนทำนาด้วยกันค่ะ
เจอใครเจอชาวนาบ้านไหนฉันบอกหมด
บอก